สภาวะการปัจจุบัน ประเทศไทยมีการขยายตัวของเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จำนวนประชากรที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ส่งผลให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีการปรับตัว ทั้งทางด้านการสร้างสรรค์ การออกแบบ รวมถึงการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมาใช้ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของผู้บริโภค บริษัท Unity Management จำกัด คือบริษัทที่รับบริหารจัดการอาคารและหมู่บ้านจัดสรรอย่างครบวงจร ที่มีความเป็นเลิศทางด้านบริการ และมากด้วยประสบการณ์มากว่า สิบ ปี เริ่มก่อตั้งขึ้นในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยคุณสมวิสิทธิ์สุนันท์ ประธานกรรมการบริษัท ในเวลาต่อมา โดยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล กลุ่ม Unity จึงได้ก่อตั้งบริษัทสอสะอาดดีแคร์เซอร์วิสจำกัด เพื่อให้บริการในเรื่องการรักษาความสะอาดอาคารและสถานที่ทั่วไป บริษัท เอสการ์เซอร์วิสจำกัด ดำเนินธุรกิจทางด้านงานรักษาความปลอดภัย และบริษัท ยูเทคนิคอลเซอร์วิสจำกัด ให้บริการดูแลและบำรุงรักษาทางด้านงานวิศวกรรม เพื่อมารองรับการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการให้บริการ เรายึดถือและปฏิบัติตามอุดมการณ์ในการดำเนินธุรกิจคือ ร่วมกันเป็นหนึ่ง คำนึงถึงลูกค้า พัฒนามาตรฐาน บริหารด้วยเทคโนโลยี Unity ก้าวไกล ใส่ใจบริการ
รวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยพื้นฐานแล้วตัวองค์กรเองเนี่ยในตัวของพนักงานและผู้บริหารเองเนี่ยก็ต้องทำงานเป็นทีม นอกจากทีมไม่พอ อันหนึ่งที่ว่าก็ต้องรวมกับลูกค้าให้ได้ ลูกค้าเราต้องรวมด้วยกัน นะครับ ต้องช่วยกันทำงาน ลูกค้าเราก็ต้องทำเราก็ต้องทำทำด้วยกันทั้งสองส่วน เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่สนับสนุนเรางานบริหารก็ไปไม่สำเร็จ นี่คือการรวมเป็นหนึ่ง คำนึงถึงลูกค้า ลูกค้ามีความต้องการนะครับที่แตกต่างกัน ลูกค้ามีความต้องการแบบไหนนะครับ เราก็จะสามารถทำให้ลูกค้าได้ตามนั้นนะครับ ในขอบข่ายของการบริการ เราสร้างดีไซน์ให้ครับ พัฒนามาตรฐานเนี่ยเราพัฒนาทั้งทั้งด้านบุคลากรก็เป็นหลัก บุคลากรเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไร เราก็เริ่มการพัฒนาโดยการอบรม เราทำเวิร์กช็อป มีอาจารย์จากข้างนอกเข้ามา แล้วก็นำมาพัฒนากันตรงนี้ นั้นมาตรฐานของคนอย่างเดียวไม่พอ ก็มาตรฐานของคนของการทำงานนี่พอทำนโยบายคุณภาพเสร็จเราก็ทำในส่วนของ ไอ เอส โอ นะระบบมาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้อง เทคโนโลยีเป็นเรื่องใหญ่มาก หน่วยงานเราจะล้อมทั้งภายในกรุงเทพนะครับ ปริมณฑลแล้วก็รวมทั้งต่างจังหวัด เราต้องใช้เทคโนโลยีเป็นตัวกำกับ แม้แต่การลงเวลาของพนักงาน ทุกวันนี้เรามีเครื่องมือที่อยู่หน้างานเนี่ยมันจะออนไลน์เข้ามาสำนักงานใหญ่หมด ไม่ว่าด้านการเงินนะครับ ด้านบุคลากรที่เข้าทำงาน แล้วก็ด้านการจัดการเรื่องงานวิศวกรรม เราต้องเป็นหนึ่งตลอดเวลานะครับในเรื่องของการทำงานเรื่องการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ กับบริษัทนานาชาติที่เข้ามา ซึ่งเราเป็นบริษัทไทยเป็นบริษัทแรกที่จะเข้าแข่งขันให้ได้ ให้อยู่ในหัวใจของลูกค้าให้ได้นะครับ เรื่องของการบริการเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญ เจ้าของร่วมแต่ละตึกเนี่ยเขาอยู่กันในแต่ละอาคารเนี่ยเป็นร้อยๆหลังคาเรือน เราต้องให้ความดูแลเอาใจใส่ เรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆ เรื่องใหญ่ๆ ต้องดูแลเขาได้หมด แล้วทำให้ลูกค้าพบว่าตัวเขามีความสุขมากที่ได้อยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะ Unity บริหารครับ
บริษัท Unity Management จำกัด มากด้วยประสบการณ์ บริการด้วยความเป็นเลิศมากว่า สิบ ปี มีระบบการทำงานที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เราพร้อมบริหารงานทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ด้วยบริการดังนี้ หนึ่ง บริหารจัดการอาคารสูงคอนโดมิเนียมและหมู่บ้านจัดสรร สอง บริการที่ปรึกษาด้านจัดการอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรร สาม บริการจดทะเบียนอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรร สี่ บริการจัดทำบัญชีอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรร ห้า บริการบำรุงรักษางานระบบวิศวกรรม บริษัท Unity Management จำกัด เรามีความใส่ใจในทุกรายละเอียดเพื่อให้การบริหารจัดการและการบริการมีความเป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยกลยุทธ์การทำงานแบบ เก้า เอ็ม หนึ่ง งานอาคารสถานที่
เรามุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของ ลูกค้าเป็นสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็สิ่งส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดความเรียบร้อย ในอาคารสถานที่ของลูกค้านะครับ เพราะนั่นถือเป็นจุดแรกที่ผู้มาใช้บริการจะสัมผัสนะครับ
สอง งานวิศวกรรม
กระบวนการทำงานของระบบวิศวกรรมของบริษัทหลักเลยเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ บำรุงรักษานะครับเรื่องของการตรวจเช็คเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
การคัดเลือกบุคลากรเข้ามาเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การสัมภาษณ์คัดสรร บุคลากรเข้ามาในส่วนที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็จัดให้มีการฝึกอบรมก่อนที่จะไปประจำตามไซต์ต่างๆครับ
อันนี้เรามีทีมโมบายนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อเข้าไปช่วยเพื่อให้ งานที่มีปัญหานั้นเนี่ย ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี
สาม งานธุรการ
ก็มีการจัดระบบงานธุรการนะคะ เพื่อให้การค้นหาเอกสารเนี่ยนะคะ เป็นไปด้วยความง่ายแล้วก็สะดวกและก็รวดเร็ว ก็มีการจัดวางระบบงานเอกสารเพื่อป้องกัน เพื่อไม่ให้เอกสารนั้นสูญหาย โดยมีการดำเนินงานจัดแฟ้มตามระบบคุณภาพ มีการจัดเก็บบันทึกตามระบบคุณภาพที่กำหนดไว้ แล้วก็รวมไปถึงการวางระบบของภายในสำนักงานนะคะ จะได้มีการประสานงานและก็ติดต่อนะคะ กับหน่วยงานเพื่อให้เกิดการบริการที่เกิดความประทับใจค่ะ
สี่ งานบัญชีและการเงิน
การบัญชีการเงินเนี่ยต้องสามารถตรวจสอบได้นะคะ มีความโปร่งใสรวดเร็วนะคะ ทางแผนกบัญชีเนี่ยมีการปิดงบการเงินประจำเดือนทุกเดือน ก็เพื่อจะให้ทางคณะกรรมการก็ดีเจ้าของร่วมก็ดีนะคะ ได้ทราบว่าสถานะทางการเงินของนิติบุคคลเป็นอย่างไรบ้าง ต้องทราบต่อไปคือว่าสามารถนำงบนี้ไปบริหารจัดการภายในอนาคตได้นะคะ
ส่วนทางด้านการเงินจะใช้ระบบซอฟต์แวร์ในการจัดการออกใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงิน ให้นิติบุคคลอาคารชุด มีความโปร่งใสชัดเจนในการออกใบแจ้งหนี้และใบเสร็จค่ะ
ห้า งานนิติกรรมบริการ
เป็นผู้มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับพระราชบัญญัติอาคารชุดหรือพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายดูแลนิติกรรมสัญญาระหว่างผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างให้เกิดความเป็นธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้ามีข้อพิพาทเกิดขึ้นระหว่างผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างเราก็จะดูแลเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
หก งานลูกค้าสัมพันธ์
งานลูกค้าสัมพันธ์นะครับ บริษัทก็จะมีทีมในการจัดกิจกรรมในช่วงที่ผ่านมานะครับ บริษัทก็จะมีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานวันเด็ก งานวันปีใหม่ งานลอยกระทงนะครับ หรืองานทำบุญประจำปีนะครับ
เจ็ด งานบุคคล
เรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในทุกสาขาวิชาชีพนะคะ เข้ามาสนับสนุนในการบริหารจัดการงานเราอย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินผลการปฏิบัติงานของเรานะคะ ใช้ Key Performance นะคะ Indicator ตัวนี้เข้ามาในการประเมินผลพนักงานให้เกิดความเป็นธรรมยิ่งขึ้นค่ะ เราใช้ระบบ Finger Scan เพื่อดูเวลาเข้าออกของพนักงานนะคะ ให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
แปด งานควบคุมและประกันคุณภาพ
กระบวนการของการควบคุมคุณภาพนะครับเราได้กำหนดเป็นนโยบายนะครับในการที่จะเข้าไปควบคุมเราจะให้ผู้จัดการอาคารชุดผู้จัดการหน่วยงานหรือ ผู้จัดการเขตนะครับผู้จัดการฝ่ายต่างๆของบริษัท Unity เข้าไปควบคุมการบริหารการจัดการนะครับโดยการกำหนดเป็นแผนเข้าไปตรวจงานเราก็จะเข้าไปประกันคุณภาพในส่วนนี้
เก้า งานทบทวนการจัดการ
เราจะมีการทบทวนปีละสองครั้งซึ่งกำหนดเป็นแผนการควบคุมนั้นก็จะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ว่าจ้างโดยการสำรวจความพึงพอใจของผู้ว่าจ้างควบคู่กันเป็นด้วยและเราก็จะนำข้อคิดเห็นของผู้ว่าจ้างที่มีการประเมินกันออกมานั้นมาปรับปรุงการบริหารการจัดการของเราให้เป็นที่พึงพอใจของกับผู้ว่าจ้างอีกครั้งหนึ่งครับ
ในปัจจุบัน บริษัท Unity Management จำกัด ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ให้ดูแลบริหารจัดการอาคารและหมู่บ้านจัดสรรมากกว่า สามสิบ โครงการ อาทิเช่น อาคารชุดกลุ่มบริษัท Noble Development จำกัดมหาชน เช่นอาคารชุด Noble Review Noble Reflect อาคารชุด The Room รัชดาลาดพร้าว อาคารชุดมุสาสิริแกรนด์คอนโด อาคารชุดศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์ อาคารชุดรามาฮาร์เบอร์วิว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี อาคารสำนักงาน กลุ่มอาคารธนาคารธนชาต เช่นอาคารธนชาตมาบุญครอง อาคารสำนักงาน บริษัทโรมนครก่อสร้างจำกัด หมู่บ้านจัดสรรนาราสิริ พัฒนาการศรีนครินทร์ และหมู่บ้านลาดพร้าวเป็นต้น บริษัท Unity Management จำกัด ต้องขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่มีให้กับเราตลอดมา วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางด้านการบริหารจัดการอาคารและหมู่บ้านจัดสรร สู่ความเป็นหนึ่งในระดับประเทศ และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพ กุญแจสู่ความสำเร็จตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาของเราคือ ความเอาใจใส่ใกล้ชิดของเจ้าของบริษัท คณะผู้บริหาร บุคลากรทุกระดับที่มีต่อลูกค้า รวมทั้งการยึดหลักความซื่อสัตย์สุจริต และมีคุณธรรมต่อลูกค้าและพนักงาน ตลอดจนมีการพัฒนาปรับปรุงงานบริการ มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยี มีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ให้มีการทำงานอย่างมีคุณภาพ และตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าให้มากที่สุดตลอดไป ร่วมกันเป็นหนึ่ง คำนึงถึงลูกค้า พัฒนามาตรฐาน บริหารด้วยเทคโนโลยี Unity ก้าวไกล ใส่ใจบริการ บริษัท Unity Management จำกัด